ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกล่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่องไซส์ใหญ่สองซิปนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะเป็นลาย C สีกาแฟนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้านข้างตรงนี้เขาจะเป็นหนังดำทั้งใบนะคะ นี่นะ หูกระเป๋าเขาก็เป็นหนังดำนะคะ เอ้ยสายกระเป๋าเขาก็เป็นหนังดำนะคะ ตัวสายเขาสามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะคะ นี่นะคะที่ปรับระดับของเขานะ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ก่อนนะ นี่นะคะสะพายแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ขนาดเขาก็ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ถึงกับใหญ่มากนะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะใบนี้ ก็เผื่อใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะคะสำหรับใบนี้ ด้านในนะคะเขาจะมีทั้งหมดสองซิปเนาะเดี๋ยวเราให้ดูซิปที่ช่องด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ช่องด้านหลังนะคะ ช่องด้านหลังก็จะเป็นช่องโล่งๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีช่องให้ด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ อ่าใบนี้ก็อ๋อแล้วก็มีช่องหลังสุดเลยนะคะ ตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องช่องเนี้ย ลูกค้าจะถามว่าสามารถใส่โทรศัพท์ได้ไหม ใส่ได้นะคะ เพราะว่าตัวช่องเขาใหญ่นะ ใส่ สิบสาม Pro Max ได้สบายเลย นี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดู นี่พื้นที่เหลือเลยนะคะ ใส่ง่าย ดึงเข้าดึงออกสบายนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะคะ ขอหยิบกระเป๋าสตางค์ยาว นี่นะคะ กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็หยิบสบาย นี่นะคะ ใส่ง่ายหยิบสบายอันนี้น่าจะโดนแบบ บับเบิ้ลข้างหน้าดันนะคะ เขาก็เลยจะดึงยากนิดนึง แต่จริงๆเขาแบบพื้นที่เขาเหลือค่ะ ดึงเข้าดึงออกง่ายนะคะ สบาย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ความสูงของเขานะ นุ่นวัดความสูงของเขาคร่าวๆนะคะ ประมาณหกนิ้วก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ความยาวเขาก็ประมาณเก้านิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ กล่องยาวเก้านิ้วครึ่งนะ ไม่ได้ถึงกับสิบนิ้ว แล้วก็ฐานกระเป๋าเขาประมาณสามนิ้วนะคะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ ใครสนใจนะ ลองดูลองชมได้นะคะสะพายแล้วก็ประมาณนี้ นี่สวยๆนะคะ